การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกมีความสำคัญ เพราะว่าการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกนี่เป็นพระกรรมฐานที่ระงับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าทิ้งอารมณ์นี้เสีย ถ้าขณะใดมีอารมณ์ฟุ้งซ่านขณะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน จงวางคำภาวนาและพิจารณาเสียให้หมด เอาจิตเข้าไปจับกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก แล้วก็จงอย่าลืม ว่าการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนี้อย่าบังคับลมหายใจให้แรงหรือให้เบา ให้ยาวหรือให้สั้น ปล่อยลมหายใจไปตามปกติเพื่อความสบายใจของจิต แล้วหลังจากนั้นพระบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จับอารมณ์หายใจเข้าออกว่าเวลานี้เราให้ใจเข้าหรือว่าให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือให้ใจเข้าสั้นจนกว่าจิตจะสบาย กรรมฐานกองนี้มีความสำคัญมากเพราะบรรดาท่านทั้งหลาย มักจะพูดกันอยู่เสมอ ว่ารวบรวมกำลังใจไม่ได้ใจมันฟุ้งซ่าน นี่การกำหนดรู้ลมหายใจก็จะใช้เวลานานเกินไปแต่เห็นว่าทนไม่ไหวก็เลิกปล่อยอารมณ์คิดไปตามปกติ ต่อที่นี้ไป ก็จะนำเอาปฏิปทาของท่านที่ปฏิบัติมาแล้วในชาติปัจจุบันนี้ คือในปัจจุบันคำว่าปัจจุบันก็หมายความว่าในชีวิตเราเรา สำหรับท่านผู้นี้มีปฏิปทาการปฏิบัติเต็มไปด้วยความยากเข็ญ ก็เห็นจะเหมือนกับพวกเราเรานี่เอง แต่ว่าในที่สุดอาศัยที่ท่านทรง อิทธิบาททั้งสี่ประการครบถ้วน และก็เป็นคนเอาจริงเอาจัง ตามสมุดบันทึก ปรากฏว่า ท่านสามารถเอาชนะกำลังจิตได้อย่างที่เราคาดไม่ถึง คำว่าคาดไม่ถึงก็หมายว่าคนในสมัยหนึ่ง มีความรู้สึกอยู่เสมอว่า พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ เวลานี้ไม่มีฌานสมาบัติ ไม่มีมรรคไม่มีผลไม่มีพระอริยเจ้า สำหรับสมุดบันทึกฉบับนั้น ที่สามารถค้นคว้าหาเอามาได้ จากปฏิปทาของท่านผู้เฒ่าที่บันทึกไว้ จะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัท จึงจะขอนำเอาบันทึกนั้นมามา แนะนำกับบรรดาท่านพุทธบริษัทถึงปฏิปทาของคนปัจจุบัน ความจริงก็ไม่จบไม่ใช่ปัจจุบันนักเวลาการผ่านมามากเหมือนกัน รู้สึกว่าในระยะตอนต้นๆท่านก็ต่อสู้มาหนัก เอามาเล่าสู่กันฟัง จะได้เป็นปฏิปทาของท่าน ท่านผู้เฒ่าผู้นั้นจะเป็นใครก็ไม่ขอบอก เพราะว่าในสมุดบันทึกไม่ได้บอกว่าเป็นใคร ถ้าหากว่าจะถามว่าถ้าอย่างนั้นจะเชื่อได้ยังไงว่ามีตัวมีตนอยู่ ก็ขอรับรองในฐานะที่ท่านเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู ปฏิปทาเริ่มต้นของท่านมีดังนี้ อันดับแรกก็เจริญพระกรรมฐานอย่างพวกเราเรา อารมณ์ของท่านก็เหมือนอารมณ์ของเรานี่เอง สิ่งที่จะต้องต่อสู้หนัก นั่นก็คือ อารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต นี่คำว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตไม่มันฟุ้งหลายแบบ คือฟุ้งไปในอารมณ์ของความรักในระหว่างเพศ ฟุ้งไปในอารมณ์ของความโกรธ ฟุ้งไปในอารมณ์ของความผูกโกรธ ฟุ้งไปในอารมณ์ของความหลง ฟุ้งไปในอารมณ์ของความทะเยอทะยาน การทะเยอทะยานก็มีหนึ่ง ในการบางครั้งก็อยากจะมีความรู้ให้เลิศกว่าบุคคลอื่น รายการที่สอง ก็อยากจะมีจริยาเด่นกว่าคนอื่น รายการที่สามอยากจะมีฤทธิ์อยากจะมีเดช รายการที่สี่อยากจะบรรลุบรรลุมรรคผล ทำตนให้ถึงขั้นปฏิสัมภิทาญาณ ถ้าได้ว่าความฟุ้งอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมันเป็นของไม่ดี นี่เราคุยกันแบบย่อๆจะขอนำปฏิปทาต้นของท่าน คือประประวัติการประพฤติปฏิบัติ ท่านเล่าไว้ในประวัติของท่าน ท่านบอกว่ามีอารมณ์ฟุ้งอันดับแรกก็มีการแก้อารมณ์ฟุ้งเป็นสำคัญ พอเข้ามาศึกษากับครูบาอาจารย์ บรรดาครูบาอาจารย์สมัยนั้นท่านก็เป็นครูจริงๆ คำว่าครูจริงๆก็หมายความว่าสอนกันครั้งเดียว ขึ้นชื่อว่าคำสอนไม่พยายามสอนเป็นวาระที่สอง อะไรก็ตามถ้าบอกไปแล้ว ถ้าจำไม่ได้ในสมัยที่ขณะบอกให้ทวนถาม ถ้าไม่ถามถือว่าเข้าใจ และในขณะที่สอนไปจุดใดจุดหนึ่ง ถ้าจุดนั้นยังทำไม่ได้ไม่ยอมสอนต่อ คำสอนแบบนี้ก็ดีสำหรับนักปฏิบัติผู้เอาจริงเอาจัง แล้วก็เป็นปัจจัยสร้างความวิริยะอุตสาหะให้แก่คณะศิษยานุศิษย์ ซึ่งผิดกับคำสอนของในสำนักของเราผมก็รู้สึกว่าสำนักของเรานี่มันเฟ้อเกินไป มีความรู้สึกว่าอย่างนั้น ในการบางครั้ง เราจะเห็นว่ากำลังใจของบรรดานักปฏิบัติที่อยู่ประจำ มองดูบางท่านบางทีท่านยังไม่ได้อะไรเลยก็มี แต่ว่ามีความหลงผิดว่าเป็นผู้เลิศ นี่ต้องระวังให้มาก อย่าทำอารมณ์ให้ฟูอย่าดูใจคนอื่นอย่าดูจริยาของบุคคลอื่นดูแต่ใจของเราเองเป็นสำคัญ มากมาว่ากันเรื่องแก้อารมณ์ฟุ้งของท่านผู้เฒ่า ในอันดับแรกตามที่ท่านบันทึกไว้ ท่านบอกว่าสิ่งที่มันจะสร้างความสะเทือนใจมากที่สุดก็คืออารมณ์ฟุ้ง มันฟุ้งทุกอย่าง บางทีเช้าฟุ้งไปอย่างหนึ่งในด้านอารมณ์ของความรัก ทั้งๆที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาพยายามปฏิญาณตนไว้แล้ว ว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังคเหตวา จึงแปลเป็นใจความว่าเราขอรับ ผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งปณิพพานนี่ประการหนึ่ง